เป็นไง เน่เอาพอดีแล้วพอดีแล้วตัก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  ตักตักใส่ละสิให้อ้ายเห็นเอาใส่ที่อ้ายใส่ม่านไป จัดการท้องโต ไป
คนงาม
ของ งามกมูลอยู่นี่แหละงามงามพี่ลำพี่เหลือ งามไปเบิดเลยแบบนี้นะ <laughs> ปงเลยปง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  นั่นแหละ
ไม่เป็นไรปรุง
เดี๋ยวเอานี่เอานี่เอานี่
มันบ่หัว
ฮะ อันไหนสิหัว ใส่ถ้วยวะถ้วยก็ได้สนะ ใส่ถ้วยแล้วพวกตัวกินกับหมอซะเด้อ <laughs> โอ้นี่ช่วยอันนึง เอาจ้องห้วยบ่เอาจ้องให้มันสิตักจังไดล่ะบาดนี่ถืออยู่หั่นน่ะ โอ้ย ได้กินแกงหน่อไม้แล้วบาดนี้ อานะแซ่บแล้วนะแซ่บแล้วนะ กินข้าวเสี่ยงเมียงปานนี่เนาะ ตักหล่นนะจะไปซีมอีกโอ้ย นั่นแหละ เห็นบ่ มันจังสิแล้ว เอาน้ำใส่บ่นี่พอละตอนมันน่ะ ห่วยไปตักหลายปานนั้นเดี๋ยวบ่พอกินพวกโตสิให้เด้
บ่เป็นหยัง
เน่
ของกินก็มีอยู่
แม่นวะ
เด็ก
มีหยังกิน
ของกินเจ้าเด้
โอ้ยหน่อยเดียวนึงสิบอิ่มพอแล้วพอแล้วมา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 
เนี่ย
หลายคนเด้
มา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 เขาเจ้ากินอิ่มแล้วน่ะ พอแล้วบ่ฟังความอีกเลยนี่ ตีซะเนาะ นั่นแหละมาสมวยมา อย่าไปต่อมือผู้อื่นโตแล้วมาให้ โอ้ยหมอนี่
เอากระต่ายให้แล้ว
ฮ้อนวะ มึงไอ้จับมึงดูฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
ได้หรอ
ซ้ำนี่ฮอดบ่เนาะซ้ำนี่
แล้ว
ฮะ ได้ถ้าบ่ได้ไอ้สิเอิ้นเด้อ ถ้าบ่ได้ไอ้สิเอิ้นแล้วมาช่วยอ้ายเด้อ ไปแล้วครับทุกคน แกงหน่อไม้ครับขอบใจเด้อน้องเด้อ โดย โอ้ซ้ำนี่ก็เหลือแล้ว เดินดีๆนะครับเดินลื่นแล้วก็คว่ำเนี่ยไม่ได้ทานเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยเดินแบบ มั่นใจเลยครับทุกคน โอ้โห มาแล้วครับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ร้อนๆครับ แกงหน่อไม้ร้อนๆครับพื้นที่ครับ โอ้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 สิเหี่ยบ่เนาะไปเนาะ ฮะ แกงหน่อไม้ร้อนๆนะครับทุกคน โอ้โห คักหลาย แกงหน่อไม้ถ้ำพระจันทร์จากสาวโพ้นต้อง เหมือนโพ้นต้องจอมมณีได้ โพ้นต้องบ้านพ่อน ฮะ ใช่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  ครับโอ้โห ลองเลยครับพี่มุก นี่
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะ สุดยอดเลย ทุกคนครับทานข้าวด้วยกันนะครับสุดฟินเลยนะครับเพื่อนๆมีน้ำไหล นะครับ เป็นแคมปิ้งที่แบบสุดมหัศจรรย์นะครับ ทานข้าวครับ ครับแคมปิ้งถ้ำพระจันทร์นะครับ น้ำใสมากเลยครับ สุดฟินเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่ธรรมดาครับทริปนี้ โอ้โห เป็นไงครับพี่ ขอถามความรู้สึกหน่อยฮะมาถึงตรงนี้ครับ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
ครับ
อาหารก็ดีไปรสปลาหลดปลาหลดหากินยาก
หากินยากนะ
ปลาหลด
ครับโอ้โห
เขียดด้วยหมดแล้วเขียด
เขียด
อึ้ง
ครับครับครับพี่มุกเป็นไงครับสัมผัสทริปแรกของเรา แน่ครับเพิ่งจุดแรกนะพี่เนาะ น้ำแช่เท้าแช่น้ำเลยนะครับสุดฟินเลยนะครับ
ดีค่ะ
สุดฟินเลยนะครับ
ลองชิมหน่อไม้ตัวนี้
ดิ่งพระสุธาใช่ไหม
ดิ่งพระสุธา
โอ้โห แหมสุดยอดเลยเนี่ย
อาหารป่า
อาหารป่านะครับอาหารป่าหากินง่ายๆครับ
เสียงเดียว
ฮะ
ไม่มีเสือโคร่งให้กิน
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เลิศมี เสือดำไม่ใช่เสือโคร่งนะครับ ครับ
ครับ
พี่เลิศนำเสนอหน่อยนำเสนอหน่อยพี่เลิศ
ตอนนี้เปรมชัยกำลังแย่ครับเสือดำอ่ะ
เหรอครับ
ตอนนี้กำลังโดนสตงอยู่ ตึก
โอ้แต่ยังไงเขาแบบนะลูกผู้ชายอ่ะ กล้าทำกล้ารับอ่ะใช่ไหม
ใช่
ไม่เหมือนคนอื่นนะ ใช่ไหมครับไม่เหมือนคนอื่นนะเขากล้าทำกล้ารับอ่ะพี่
ตอนนี้เขายัง หนีกันยังหาตัว
นะ
หาคนรับผิดชอบไม่ได้
โอ้โหแต่เขาเนี่ยกล้าทำกล้ารับเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับทานข้าวนะครับสุดฟินเลยนะครับ เดี๋ยวทานครับผม สนับสนุนการเดินทางโดย